สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่พูดถึงการประยุกต์อินทิกรัลแบบการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ โดยที่จากที่เราเรียนในครั้งที่แล้วเนาะมันพูดถึงว่าถ้าเรา diff ระยะทางก็จะได้ความเร็ว diff ความเร็วก็จะได้ความเร่งถูกไหมดังนั้นเหมือนกันค่ะ ถ้าเราย้อนกลับไปเรา integrate ความเร่ง เราก็จะได้ความเร็วเนาะ integrate ความเร็วก็จะได้ระยะทางก็คือย้อนกลับมานั่นเอง วิธีคิดง่ายๆเลย ดังนั้นการหาความเร็วอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราเรียนแบบ diff ถูกไหมก็คือ diff ความเร็วเออ diff ระยะทางก่อนได้ความเร็ว ถูกไหมต่อมา diff ความเร็วก็จะได้ความเร่ง เหมือนกันค่ะ ถ้าเป็น integrate ถูกปะคะ มันก็จะเริ่มจากการ integrate ความเร่ง ก็จะได้ความเร็วบวก c ดังนั้น integrate ความเร็ว ก็จะได้ระยะทางบวกค่า c เนาะเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราต้องการ diff สองรอบเราก็จะมี c หนึ่งแล้วก็ c สองเนาะมาค่ะ ไม่ยากเนาะดูตัวอย่างนะคะอ่ะตัวอย่างนะคะ ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ตามแนวเส้นตรงจากสภาพหยุดนิ่ง การที่เป็นสภาพหยุดนิ่งย้ำก่อนเลย สภาพหยุดนิ่งนะคะ หมายความว่า t เท่ากับศูนย์เนาะ การที่สภาพหยุดนิ่งคือ t เท่ากับศูนย์เนี่ย จะได้ว่า s diff หรือ v เนี่ยเท่ากับศูนย์ เพราะว่ามันหยุดนิ่ง มันไม่ได้ไปไหนถูกไหมเมื่อเวลา t เป็นศูนย์ ถ้าความเร่งของวัตถุในขณะเวลา t ใดๆ มีค่าเท่ากับ หก t ลบสี่ เมตร per sec กำลังสอง อันนี้แสดงว่าการที่เป็น per sec กำลังสองก็คือความเร่งแน่นอน อ่ะ โดยที่ระยะทางเท่ากับ สอง เมตร เมื่อ อันนี้อีก อีก point หนึ่งนะคะ เมื่อ t เป็น หนึ่ง วินาที ค่อยๆแปลงโจทย์นะ มันจะยากนิดนึงตรงนี้ อ่ะ มาดู โจทย์ถามอะไรบ้าง หนึ่ง โจทย์ถามความเร็วขณะที่ t ใดๆ แสดงว่าความเร็วนั้นต้องติดค่า t ต่อมาข้อสอง อ่ะ ติด t นะ ข้อสอง จงหาระยะทางที่ t เป็น สอง ก็จะเป็น s เท่ากับ สอง s s สอง เนาะ อ่ะ อันดับแรกค่ะ ทำอะไรก่อน อินทิเกรตก่อนละกันนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งนะ เริ่มเลย อินทิเกรตอะไรก่อน อินทิเกรตความเร่งถูกไหม อินทิเกรตความเร่ง อืม จะเป็นหน่วยเป็น dt นะคะ เพราะว่ามันมาจาก t เวลาเป็นหลักนะ อ่ะ อินทิเกรตความเร่งก่อน ก็จะได้อะไร ก็จะได้ v t ดังนั้น อินทิเกรตก่อนได้จาก อินทิเกรต หก t ลบสี่ เท่ากับ หก t กำลังสองส่วนสอง ลบ สี่ t บวก c หนึ่ง อ่า จากนั้น v ที่ t ใดๆ คิดเลขก่อนนะคะ ได้เป็น สาม t กำลังสอง ลบ สี่ t บวก c หนึ่ง คราวนี้ตอนนี้เราติด c หนึ่ง อยู่ เราหาจากไหน อ่า ถูกต้องค่ะ หาจากสภาพหยุดนิ่ง ทุกครั้งเลย นั้นหาจากสภาพหยุดนิ่งหมายความว่าอะไรนะ t เป็นศูนย์ เนาะ t เป็นศูนย์ ตรงที่ v เป็นศูนย์ ดังนั้นถ้า v ที่ t เป็นศูนย์ อ่ะ จะได้แทนศูนย์ลงไปนะคะ ก็เป็น สาม คูณศูนย์ ลบ สี่ คูณศูนย์ บวก c หนึ่ง v เป็นศูนย์เท่าไหร่นะ อย่างที่บอก ถ้า v ที่ t เป็นศูนย์ v ที่ t เป็นศูนย์ v ก็จะได้ศูนย์ เพราะว่าอยู่ในสภาพหยุดนิ่งนะ ก็จะเป็นศูนย์เท่ากับ c หนึ่ง โอเค ดังนั้นความเร็วขณะที่ t ใดๆ ก็จะเป็น v ที่ t ใดๆ ก็เลยเท่ากับ สาม t กำลังสอง ลบ สี่ t บวก c เอ้ย ไม่บวก สอง สี่ เพราะว่า c หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ ทันไหมคะ อ่า ตรงคำว่าสภาพหยุดนิ่งเนี่ย สภาพหยุดนิ่งคือความเร็วมันไม่เกิด การที่ไม่เกิดความเร็วมันก็จะอยู่นิ่งๆ เมื่อเวลาที่ t เป็นศูนย์ อันนี้คือสิ่งที่กำหนดให้ทุกครั้ง เพราะว่ายังไม่ เพราะวัตถุมันยังไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหน โอเคนะ ขอย้ายข้อความแป๊บหนึ่ง ต่อนะคะ อ่ะ ข้อสอง โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามระยะทางในขณะที่ t เท่ากับสอง นั้นก็ทำไงคะ อ่า อินทิเกรตความเร็วนะคะ ก็จะเป็น อินทิเกรต v dt เนี่ย ก็จะเท่ากับระยะทางที่ t ใดๆก่อน หาที่ t ใดๆก่อนนะคะ อินทิเกรต v ก็คือ อินทิเกรต สาม t กำลังสอง ลบ สี่ t อินทิเกรตออกมาได้เป็น สาม t กำลังสาม ส่วน สาม อินทิเกรตบวกหนึ่งเนาะ ลบ สี่ t กำลังสอง ส่วน สอง บวก c สอง ตัดเลขนะคะ สามตัดสาม ตรงนี้ตัดเป็นสองนะ อ่ะ ตรงนี้แสดงว่า s ที่ t ใดๆเนี่ย เท่ากับ t กำลังสาม ลบ t กำลังสอง บวก c สอง โจทย์เขาให้อะไรมาอีก โจทย์เขาให้ตรงนี้มาค่ะ เห็นไหม s เป็นสองเมตร เมื่อ t เป็นหนึ่ง หมายความว่าอะไร หมายความว่าแทนหนึ่งลงไปที่ t ถูกไหม จะได้เท่ากับสอง แสดงว่า s ที่ t เป็นหนึ่ง หนึ่งกำลังสาม ลบหนึ่ง กำลังสอง บวก c สอง s หนึ่งได้สองเมตร โจทย์เขาให้มา ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งลบหนึ่งบวก c สอง หนึ่งลบหนึ่งได้อะไรจ๊ะ ตัดเนาะ แสดงว่า c สอง เท่ากับสองโอเค เราก็จะได้ระยะทางที่ t ใดๆ เท่ากับ t กำลังสาม ลบ t กำลังสอง บวกสอง ใช่ไหมคะ แต่โจทย์ถามอะไร ระยะทางที่สองนาที ถูกไหม สองวินาที ใช่ไหมคะ แสดงว่าถามว่า s สอง เท่ากับเท่าไหร่ ก็แทนลงไปเลยจ้า ก็จะเป็นสองกำลังสาม ลบสองกำลังสอง บวกสอง โอ้ มีคนมาบอกว่าอาจจะผิด มาดูข้อสองนะคะ ข้อสอง เขาถามระยะทางขณะที่ t เท่ากับสองวินาที แสดงว่าโจทย์ถามหาระยะทางใช่ไหม ระยะทางเกิดจากการ อินทิเกรต v นะคะ ก็จะได้ s t ใดๆ อ่ะ แสดงว่ามันก็เกิดจากการอินทิเกรต สาม t กำลังสอง ลบ สี่ t เขียน dt ไว้เป็นสัญลักษณ์เฉยๆนะ ไม่ได้มีความหมายอะไรพิเศษนะคะ ก็จะได้เป็น สาม t กำลังสาม ลบ สี่ ลืมส่วนสาม ลบ สี่ t กำลังสอง ส่วนสอง บวก c สอง อ่ะ ตัดเลขนะคะ ดังนั้น s ที่ t ใดๆเนี่ย ก็เลยเท่ากับ t กำลังสาม ลบ สอง t กำลังสอง บวก c สอง คราวนี้หา c สอง จากไหน หา c สอง จากตรงนี้เลยค่ะ s เท่ากับสองเมตร เมื่อ t เป็นหนึ่ง นั่นหมายความว่าเราต้องแทนอะไรที่ t คะ แทนหนึ่งที่ตัว t ถูกไหม มันก็จะเป็น s หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งกำลังสาม ลบสอง คูณหนึ่งกำลังสอง บวก c สอง อ่ะ s เป็นสองเมตร อ่ะ ได้หนึ่งลบสอง บวก c สอง คิดเลขให้เรียบร้อย แสดงว่า c สอง เท่ากับ สาม อ่า ย้ายข้างให้ถูกนะคะ หา c ให้ถูกต้องนะ ดังนั้น เราจะได้ st เท่ากับ t กำลังสามลบสอง t กำลังสองบวกสาม โจทย์ตอบแค่นี้หรือเปล่า ไม่ใช่ โจทย์ถามที่เวลาเป็น สอง วินาที ดังนั้น s สอง เอา สอง ไปแทนค่ะ ก็จะกลายเป็น สอง กำลังสาม ลบสอง คูณสอง กำลังสอง บวกสาม คำตอบเป็น แปด ลบแปด บวกสาม แปดตัดแปดได้ปะ ได้ ถูกไหม ดังนั้นข้อนี้ตอบ สาม หน่วยเป็นเมตรนะคะ เพราะว่าเป็นระยะทางหน่วยก็เลยเป็นเมตรเนาะ พอได้ไหมก็คืออินทิเกรตไปเรื่อยๆนั่นแหละ ระยะทางแต่โจทย์อะต้องหาดีๆว่าโจทย์เขาให้อะไรมานะคะอ่ะเรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ หน้า หกสิบสอง นะคะ แบบฝึกหัดเขาบอกว่าข้อหนึ่ง ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่านี้ อ่ะ เท่านี้เลย โจทย์ตรงหาสมการการเคลื่อนที่ก็คือโจทย์หาข้อนี้โจทย์หาอะไร สมการการเคลื่อนที่หา เอส ที หาที่ S หาระยะทางที่เวลาใดๆนะคะ ก็เลยจะเป็น เอส ที ติด T ไว้นั่นเอง อ่ะ เรามาดู งั้นเราก็ต้องเริ่มจากการอะไร อินทิเกรตความเร็วใช่ไหม จะได้ระยะทางใดๆ โอเค ดังนั้นนั่นหมายความว่าต้องอินทิเกรตอะไรคะ อินทิเกรต สี่ t ลบหนึ่ง ออกมาเป็น สี่ t กำลังสองส่วนสอง ลบ t แล้วบวกอะไรจ๊ะ บวก สี่ อันนี้อินทิเกรตครั้งเดียวก็ สี่ ธรรมดานะคะ อ่ะ แล้วไงต่อ หา c จากไหนจ๊ะ อ่า ถูกต้องสิ่งที่โจทย์ให้มา การที่ เอส หนึ่ง เท่ากับ สี่ หมายความว่าอะไร โจทย์ตรงนี้ หมายความว่า t เท่ากับ หนึ่ง เนี่ย มันจะได้ s เท่ากับ สี่ ถูกไหม ก็คือแทน หนึ่ง ลงไป อ่ะ โอเค ดังนั้น s หนึ่ง ก็เลยเท่ากับ อันนี้ตัดให้เรียบร้อยนะจ๊ะ สอง คูณ หนึ่ง กำลังสอง ลบ หนึ่ง บวก c s หนึ่ง เป็นเท่าไหร่นะ เป็น สี่ ก็จะเป็น สอง ลบ หนึ่ง บวก สี่ คิดเลขค่ะ ก็จะกลายเป็น c เท่ากับ สาม อืม แทนลงไปนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้สมการการเคลื่อนที่ เอส ที เนี่ย เท่ากับ สอง t กำลังสอง ลบ t บวก สาม นะ อินทิเกรตธรรมดานะคะ แปลงสิ่งที่โจทย์ให้มาให้ถูกต้องนะ อ่ะ มาดูข้อสองกัน ข้อสองวิธีทำเหมือนข้อหนึ่งเลย อ่ะ ทำพร้อมกันนะคะ หรือถ้าเกิดใครบางคนพอทำได้ลองหยุดไปก่อน แล้วลองทำเอง เรามาดูนะคะ อ่ะ เริ่มเลย อินทิเกรตอะไรคะ อินทิเกรตความเร็ว ได้ระยะทาง ดังนั้นระยะทาง ก็เท่ากับ อินทิเกรต เก้า t กำลังสอง ลบ สอง t บวก หนึ่ง ออกมาเป็น เก้า t กำลังสามส่วนสาม ลบ สอง t กำลังสอง ส่วนสอง บวก t แล้วบวก สี่ อินทิเกรตรอบเดียวนะ ย้ำนะคะ ก็เลยต้องมีแค่ c เดียว จะเขียน c หนึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ ตรงนี้เป็น สาม ตรงนี้ตัดกัน ดังนั้น s t ก็เลยเท่ากับ สาม t กำลังสาม ลบ t กำลังสอง บวก t บวกค่า c ตอนนี้ยังไม่ได้แทนค่า c นะคะ อ่ะ เอามาจากไหน อ๋อ ถูกต้อง ตรงนี้ s เป็นลบหนึ่งเท่ากับแปด อ่ะ ดังนั้นโจทย์เขาให้มาเนาะ ก็แสดงว่า s ลบหนึ่งแทนลงไปค่ะ สามคูณลบหนึ่งกำลังสาม ลบกับลบหนึ่งกำลังสอง บวกด้วยลบหนึ่ง บวกค่า c s ลบหนึ่งเป็นแปด ตรงนี้เป็นลบสาม ตรงนี้เป็นลบหนึ่ง แล้วก็ลบหนึ่ง บวก c ดูซิคิดเลขออกมาได้เท่าไหร่คะ เป็นลบห้าเนาะ ย้ายฝั่งไปเป็นบวกนะคะ งั้น c เท่ากับ สิบสาม โอเค ได้สมการแล้วเนาะ ดังนั้นสมการ st ก็เลยเท่ากับ สาม t กำลังสาม ลบ t กำลังสอง บวก t บวก สิบสาม นะคะ ไหม ไม่ยากใช่ไหมคะ แต่ว่าหาค่าให้ถูกนะคะ บวกเลขให้ถูกเนาะ ไปต่อนะคะ ข้อสามค่ะ ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง a เท่ากับลบแปด เมื่อ v ศูนย์เท่ากับศูนย์ และ s สาม เท่ากับหนึ่ง จงหาสมการการเคลื่อนที่ อันนี้โจทย์ให้มาเกือบจะทุกอันเลย ก็คือแทนค่าหา c หนึ่ง จากไหน หา c หนึ่ง จากก้อนนี้ เห็นไหม v ศูนย์เท่ากับศูนย์ หา c สอง จากไหน หา c สอง จากก้อนนี้ เวลา อินทิเกรต อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย ค่อยๆทำนะคะ เริ่มจากอะไรอะไรก่อน หา vt ก่อนเนาะ งั้น vt เท่ากับ อินทิเกรต a งั้น integrate a ก็คือ integrate ด้วยลบแปด integrate ลบแปดก็คืออะไร ลบแปด t บวก c หนึ่ง เนาะติดส่วนหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะ ก็จะเป็น v ศูนย์เท่ากับศูนย์ดังนั้นโจทย์ก็ให้มาอีก v ศูนย์ก็เลยเท่ากับแทนศูนย์ลงไปใน t ค่ะ บวก c หนึ่ง เป็นศูนย์เท่ากับศูนย์บวก c หนึ่งแสดงว่า c หนึ่งก็เลยเท่ากับศูนย์ โอเค ดังนั้นเราก็จะได้ว่า vt เนี่ยเท่ากับอะไรจ๊ะ เท่ากับลบแปด t เฉยๆ เพราะว่า c หนึ่งไม่มีนะคะ c หนึ่งเป็นศูนย์ แต่แล้วอะไรต่อ integrate v t ก็ได้อะไรคะ integrate vt จะได้ จะได้ความจะได้ระยะทางถูกไหม ก็จะเป็น integrate ลบแปด t ได้ระยะทางมานะคะ นี่ก็จะเป็นลบแปด t กำลังสองส่วนสองบวก c สอง แปดตัดออกมา ก็จะเป็น st เท่ากับลบสี่ t กำลังสองบวก c สอง ให้อะไรมาอีก s สาม ถูกไหมคะ ค่อยๆนะคะ s สาม เท่ากับหนึ่ง ก็แทนลงไปเลยค่ะ ดังนั้น s สาม ก็เท่ากับลบสี่คูณสามกำลังสองบวก c สอง โจทย์บอกว่า s สาม เท่ากับหนึ่ง ก็จะเป็นหนึ่งเท่ากับลบสี่คูณเก้าบวก c สอง หนึ่งเท่ากับลบสามสิบหกบวก c สอง ก็จะเป็นว่า c สอง เท่ากับสามสิบเจ็ดอ่า หาสมการการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ เอาไปแทนค่าเนาะ ก็จะเป็น st เท่ากับลบสี่ t กำลังสองบวกสามสิบเจ็ดนะคะ พอได้หรือยัง อ่ะ เรามาดูข้อสี่ค่ะ ข้อสี่ทำเหมือนข้อสามเป๊ะเลยนะคะ อ่ะ เรามาดูพร้อมกันนะ ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง a เท่ากับสิบหก v สอง เท่ากับสามสิบ และ v ศูนย์ เท่ากับศูนย์ จงหาสมการการเคลื่อนที่ของวัตถุ อืม ดังนั้นจะได้อะไรคะ เบาๆ สบายๆ ก็จะเป็น อินทิเกรต ความเร่งก่อน ก็จะเป็น สิบหก ซึ่งอินทิเกรตความเร่งได้ วี ที ก็จะเป็น สิบหก ที บวก ซี หนึ่ง วี สอง โจทย์ให้มาตรงนี้ก็คือแทนหา ซี สอง ด้วย V ถูกไหมหา ซี หนึ่ง ด้วย S นะคะ ก็จะได้ว่า V เป็น สอง เท่ากับ สิบหก คูณ สอง บวก ซี หนึ่ง วี สอง เป็น สามสิบ เท่ากับ สามสิบสอง บวก ซี หนึ่ง ดังนั้นย้ายข้างนะคะ ซี หนึ่ง ก็เลยเท่ากับ ลบสอง ก็จะได้สมการ วี ที เท่ากับ สิบหก ที ลบสอง อ่า ต่อมา อินทิเกรต วี ที นะคะ ก็คือ อินทิเกรต สิบหก ที ลบสอง อินทิเกรต v ได้อะไรนะ ได้ระยะทางนะคะ ก็จะได้ เอส ที ก็จะเป็น สิบหก ที กำลังสอง ส่วน สอง ลบ สอง ที บวก ซี สอง อ่ะ ตัดเป็น แปด ก็จะเป็น เอส ที เท่ากับ แปด ที กำลังสอง ลบ สอง ที บวก ซี สอง โจทย์ให้อะไรมา เอส ศูนย์ ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น เอส ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ ลบ ศูนย์ บวก ซี สอง เอส ศูนย์ เป็น ศูนย์ เท่ากับ ซี สอง ไปเลย โอเค ดังนั้นก็จะได้สมการ เอส ที ได้เลยใช่ไหม สมการ เอส ที ก็เลยเท่ากับ แปด ที กำลังสอง ลบ สอง ที ไม่ยากเลย ใช่ไหมคะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง เหมือนกัน ข้อสาม ข้อสี่ ก็เหมือนกัน อ่ะ มาดูข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ เขาบอกว่าถ้ากลิ้งลูกบอลลูกหนึ่งไปตามพื้นหญ้าด้วยความเร็วต้น ความเร็วต้นเนี่ยมันก็คือ v ที่ t เป็นศูนย์ อ่ะ ความเร็วต้นในที่นี้ก็หมายความว่า v ที่ t เป็นศูนย์ v ศูนย์เนี่ยเท่ากับแปด อ่ะ ต่อมาโจทย์เขาบอกอะไรอีก ถ้าความเร็วของวัตถุลดลงด้วยความเร่ง สอง เมตร per sec กำลังสอง จงแสดงว่าวัตถุที่เคลื่อนที่ในระยะทางเท่ากับ สิบหก เมตร อันนี้คือให้แสดง โอเคนะ การที่ระยะทางมันหยุดอยู่ที่ สิบหก เมตรอะ ความหมายก็คือ v เป็นศูนย์ ถูกไหม จงหาว่า v เป็นศูนย์นะคะ มันได้เท่าไหร่ อ่ะ เรามาค่อยๆหากัน ค่อยๆใจเย็นๆ อ่านโจทย์แล้วเอองง ครูไม่เข้าใจ อ่ะ ค่อยๆนะคะ หนึ่ง สิ่งที่โจทย์ให้ ความเร็วของวัตถุลดลงด้วยความเร่ง การลดลงด้วยความเร่งย้ำนะ การลดลงด้วยความเร่ง หมายความว่าอะไร A จะเท่ากับติดลบสองทันที เพราะว่ามันมีแรงเสียดทานนะคะ มันก็จะเป็นการลดลงด้วยความเร่ง เท่ากับลบสอง อ่ะ ดังนั้นสิ่งแรกเลย หนึ่ง หา หาค่าความเร็วก่อน หา วี ที ก่อน เริ่มนะ ดังนั้น วี ที เลยเท่ากับการหา อินทิเกรตของ A ถูกไหม อินทิเกรต A ก็คือ อินทิเกรตลบสอง จะได้เป็น ลบสอง t บวก c หนึ่ง คราวนี้หา c หนึ่ง จากไหนอีก อ่า จากความเร็วต้นนะคะ ก็จะเป็น v ศูนย์ เท่ากับลบสองคูณศูนย์บวก c หนึ่ง v ศูนย์ เมื่อกี้ความเร็วต้นเท่ากับแปด ถูกไหม ก็เป็นแปดเท่ากับศูนย์บวก c หนึ่ง ดังนั้น c หนึ่ง ก็เลยเท่ากับแปด ยังไม่เสร็จทำอะไรต่อ อ่า ไปแทนค่านะคะ ดังนั้น v ที่ t ใดๆ ก็เลยเท่ากับลบสอง t บวกแปด โจทย์ถามว่าจงแสดงว่าวัตถุเคลื่อนที่ได้ระยะทาง สิบหก เมตร น่ะ ทำไงต่อคะ อินทิเกรตระยะทางก่อนเนาะ เราก็ต้องหาอินทิเกรตทีละอัน ดังนั้นเราต้องการหา เอส ที ก็เกิดจากการอินทิเกรต v t ดังนั้นมันก็คืออินทิเกรตลบสอง t บวกแปด ก็คือทำเหมือนเดิมเลยเห็นไหม อ่ะ ก็จะได้ว่า เอส ที เท่ากับลบสอง t กำลังสองส่วนสองบวกแปด t บวก c สอง อ่ะ ตัดเลขให้เรียบร้อย ดังนั้น เอส ที ก็เลยเท่ากับลบ t กำลังสองบวกแปด t บวก c สอง คราวนี้หา c สอง จากไหนล่ะคะ หา c สอง ถ้าสิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันไม่ได้เลยหรือหาไม่ได้เลยนะคะ จงจำเอาไว้หาง่ายๆ ก็คือเวลาเริ่มต้น เวลาเริ่มต้นเนี่ยแสดงว่า s เป็นศูนย์ ก็คือระยะทางอ่ะมันยังไม่ได้ไปถูกไหม s เป็นศูนย์เมื่อไหร่ เมื่อเวลามันก็เป็นศูนย์ เวลามันยังไม่ได้เกิดการเคลื่อนที่นะคะ เวลาก็จะไม่ได้นับ แสดงว่าเวลาก็จะเป็นศูนย์ เมื่อ s เป็นศูนย์ ก็คือระยะทางก็ไม่ได้ไป ถูกไหม ดังนั้นก็หมายความว่าอะไร หมายความว่า s ศูนย์ เท่ากับศูนย์ นั่นเอง แทนค่าหา ซี สอง ต่อนะคะ ก็จะเป็น เอส ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ บวก ศูนย์ บวก ซี สอง ซี สอง ก็เลยเท่ากับ ศูนย์ อันนี้จะเกิดขึ้นในกรณีที่โจทย์ไม่ได้บังคับ ไม่ได้ให้มานะ โอเค ก็จะได้ว่า เอส ที เท่ากับลบ t กำลังสอง บวก แปด t เฉยๆ โอเค คราวนี้โจทย์เขาถามอะไรอีก โจทย์เขาถามว่าวัตถุจะเคลื่อนที่ได้ได้ระยะทางเท่ากับ สิบหก เมตร การที่โจทย์หาเวลาเคลื่อนที่ สิบหก เมตรเนี่ย การที่มันเคลื่อนที่แสดงว่ามันหยุดแล้ว ถูกปะ จำไว้นะ อันนี้คือข้อข้อนี้ค่อนข้างยากนะคะ ระวังจะเจอนะ การที่ระยะทางเคลื่อนที่ไปได้ สิบหก เมตร แสดงว่ามันหยุดการเคลื่อนที่แล้ว อันนั้นการที่มันหยุดการเคลื่อนที่เนี่ย แสดงว่ามีความเร็วไหม ไม่มีความเร็วนะคะ การที่วัตถุหยุดการเคลื่อนที่ มันจะไม่มีความเร็ว ดังนั้นก็เลยจะได้ว่าจากตรงนี้นะ จากตรงนี้นะ ต้องหาเวลาก่อนนะคะ ก็จะได้ว่า v เป็นศูนย์ ดังนั้นถ้า v เป็นศูนย์จะได้อะไร ก็แทนค่าหา t นะคะ อันนี้คือหาเวลาก่อน ก็จะได้ว่า v เป็นศูนย์ ขอโทษด้วย ต้องเป็น v เท่ากับนะคะ เวลาวัตถุหยุดการเคลื่อนที่ v จะเป็นศูนย์เสมอ จงหาเวลาก่อน ดังนั้นก็จะได้ว่า ศูนย์ เท่ากับ ลบสอง t บวกแปด ย้ายข้างก็จะเป็นลบสอง t ย้ายข้างละ ไม่มีลบสิ ก็จะเป็น สอง t เท่ากับแปด t เท่ากับสี่ ดังนั้นเวลาที่วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ สิบหก เมตร ก็คือเวลาที่ สี่ วินาที เขาบอกให้เราพิสูจน์ถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็จะหาว่า เอส สี่ เท่ากับลบ สี่กำลังสองบวกแปดคูณสี่ เอส สี่ เท่ากับลบสิบหกบวกสามสิบสอง ดังนั้น เอส สี่ ก็เลยเท่ากับ สิบหก เมตรไปด้วย แสดงว่าเป็นจริง โอเคไหม แต่ตอนสอบครูอาจจะถามว่า อ่ะ เวลาที่สี่ เวลาที่สี่วินาทีเนี่ย วัตถุเคลื่อนที่ไปได้กี่เมตร อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามย้อนกลับไปย้อนกลับมา แต่อันนี้การที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ระยะทาง สิบหก เมตร นั่นหมายความว่าวัตถุหยุดการเคลื่อนที่แล้ว v มันแสดงว่าไม่มีเกิดไม่เกิดความเร็ว เราก็เลยแทน v ตรงเนี้ยเป็นศูนย์ พอ วี ที เป็นศูนย์เนี่ย ก็จะได้ศูนย์ตรงนี้มาแทนในค่า วี ที เท่ากับ สองที ทุกครั้งเลยนะคะ ต้องการหาความเร็วหรือต้องการหาเวลาก็เอาไปแทนค่าเพื่อหาเวลาก่อนทุกครั้งเลยเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ